สรุปผลบั้งไฟบ้านท่างาม ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่หนึ่งครับ สายรุ้งยุคใหม่ สิบ สี่สิบ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ผ่านครับ บั้งที่สอง ปิยะสุดขอบฟ้า สามสิบ เจ็ดสิบ ได้ สองร้อยสี่สิบห้า ไม่ผ่านครับ บั้งที่สาม เทพปาก เก้าเก้า ยี่สิบห้า ห้าสิบห้า ได้ สามร้อยยี่สิบห้า จาวครับ บั้งที่สี่ อเฉลิมพล สามสิบห้า เจ็ดสิบ ได้ สี่ร้อยสามสิบห้า ผ่านครับ บั้งที่ห้า พี เค Galaxy สามสิบ เจ็ดสิบห้า ได้ สามร้อยเก้าสิบ ผ่านครับ บั้งที่หก เทพทัพหลวง สามสิบ หกสิบ ได้ สองร้อยสี่สิบ ไม่ผ่านครับ บั้งที่เจ็ด ก้องฟ้า สี่สิบ เจ็ดสิบ ได้ สี่ร้อยสิบห้า ผ่านครับ บั้งที่แปด เจ๊เหนาสั่งลุย ยี่สิบห้า ห้าสิบห้า ได้ สองร้อยเก้าสิบห้า ไม่ผ่านครับ บั้งที่เก้า ทองภักดี สี่สิบห้า เก้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบ สามสิบ ช้างเผือกนะครับ สามสิบ หกสิบ ได้ สามร้อยสิบ คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบเอ็ด ไผ่สีทอง สี่สิบห้า แปดสิบห้า ได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ผ่านครับ บั้งที่สิบสอง สราชวงศ์ ห้าสิบ เก้าสิบ ได้ สามร้อยห้าสิบห้า จาวครับ บั้งที่สิบสาม กุ้งอีสาน สี่สิบ เจ็ดสิบ ได้ สามร้อยห้าสิบ จาวครับ บั้งที่สิบสี่ แอดเทวดา แปดสิบ ยี่สิบ ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบห้า เทพสมพร เจ็ดสิบ สิบ คะแนน ได้ สองร้อยสี่สิบห้า ผ่านครับ บั้งที่สิบหก สพรพิมล แปดสิบ สิบ ได้ สามร้อยแปดสิบห้า จาวครับ บั้งที่สิบเจ็ด ดงบังยุคใหม่ ห้าสิบ แปดสิบห้า ได้ สองร้อยห้าสิบ ไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบแปด ดวงดาวดวงใหม่ ยี่สิบ สี่สิบ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ผ่านครับ
อ่าคือเสียงน้องฟิวนะครับลุงหลอดทำภารกิจอยู่ให้น้องฟิวสรุปให้นะครับผมเสียงอาจจะนะครับ บอเข้าหูปันใดนะครับแต่กะนะครับเป็นลูกชายลุงหลอดนะครับมาซอยเอ่อสรุปผลให้นะครับเสียงลุงหลอด ติดภารกิจอยู่นะครับผมก็สรุปไปแล้วนะครับดีใจน้ำผู้โชคผู้หมานนะครับช่วงแรกกสิพานอยู่นะครับช่วงกลางมากระต่ายนะครับกับมาเจ้ากับพานสลับตายอยู่นะครับผู้ใดเข้าถือกำมันนะครับเขาบ่ถือกระจังบักสังขายเป็ดคือกันนะครับผม มื้ออื่นนะครับก็ยังมีรายการ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเดี๋ยวลุงหลอด จะทำรายการให้พี่น้องเบิ่งนะครับสองสนามคือเก่ามื้ออื่นนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับลุงหลอดทำภารกิจแล้วเดี๋ยวมามีรายการให้วันที่ยี่สิบสี่นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ